จากตอนนั้น เฮ้ยเด็กชายหมีพระเอก ครูรู้นะว่า เธอเป็นอะไรเดี๋ยวครูแบกพิซซ่าให้ เอาไหม
ใครล่ะจะไม่เอา เอาสิครับครู ขอบคุณครับ
ได้เวลาลงจากรถแล้ว ครูพูดผิด ลืมไปพวกเธอรวมกันกลายเป็นหนึ่งกรุ๊ปเลย มันจะง่ายกว่าแถมคลิปจะได้สั้นด้วย เอาไหม
ครับ
ครับ ครับ โอเคณฐานแรก ฐานผจญภัย ฐานนี้ต้องเชิญหนึ่งคนออกไปผจญภัย โอเคไหม
โอเค เดี๋ยวฉันไปเอง
ไม่เป็นไรหมี เดี๋ยวฉันไปเอง ไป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 แฮ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีไปก่อนแล้ว
มันขี้หดตดหายหายไปแล้วไหม มันอยู่ไหนอะ หายไปไหน